แม่ไม่ต้องซื้ออะไรให้ฉันหรอก ขอแค่ลูกๆ มีข้าวกินก็พอ นี่คือประโยคที่ภรรยาของเขาพูดเสมอ แม้กระทั่งกระเป๋าสะพาย เธอยังไม่เคยมีเป็นของตัวเอง เพราะเงินทุกบาทเธอเลือกที่จะใช้ซื้อข้าวและของให้ลูก เขาเป็นพนักงานก่อสร้าง ทำงานกลางแดดร้อนทุกวัน บางวันมือแตกจนเลือดซึม แต่ก็ยังฝืนทำ เก็บเงินจากค่าแรงวันละไม่กี่ร้อย แอบซ่อนในกล่องไม้เก่าใต้เตียง ทุกครั้งที่เห็นภรรยาใช้ถุงผ้าขาดๆ ไปตลาด เขายิ่งอยากให้เธอได้ถือกระเป๋าสวยๆ สักครั้งในชีวิต วันแม่ปีนั้น เขายื่นถุงหิ้วให้เธอ ข้างในคือกระเป๋าหนังใบเล็ก สีที่เธอเคยบอกว่าชอบมาก เธอน้ำตาคลอทันที พี่ ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ เขายิ้มแล้วตอบว่า ก็แม่ของลูกควรได้ใช้ของที่ดีที่สุด วันนั้น เธอสะพายกระเป๋าไปตลาดทั้งวัน และบอกกับทุกคนว่า นี่คือของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิต